เดินผ่านสวนเขาเห็นดอกไม้สวยก็อดถ่ายคลิปไม่ได้พี่น้อง ดอกรักเร่มันจะงามๆเนาะ ในบ้านเขาก็งามงาม เฮ้ย เดินผ่านสวนเขาจะไปบ้านเพื่อน เพื่อนชวนไปดื่มไอ้ไวน์ <laughs> เฮ้ยร้อนเนาะ พักกัน ลูกมะเดื่อค่ะ ดู ลูกมะเดื่อดกดกเนาะ เนี่ย ดกดกด้วย ใบกระดก เจ้าของสงสัยจะทำไม่ไหวแล้วแหละ ฉันก็มาดูบ่อยเจ้าของเขาน่ะ อยากคุยกับแกแต่ว่าไม่เห็นแก แกชอบให้ฉัน ชอบเก็บให้ฉันมะเดื่อนี่ก็อีกปลูกหลาย เนาะ โอ้ยทำไมไม่มา เอาออกจากข้างบ้างเนี่ย จริงๆไอ้ที่มันตายนะเขาต้องตัดออกเนาะ ที่มันแห้งอ่ะ ดอกแห้งอะนะดู แอปเปิลเขาก็ดกเนาะ โอ้ยแอปเปิลดกจริงๆแอปเปิลดกปีนี้ ไหนเห็นบ้านไหมโอ้ไม่เห็น โอ้ย ราสเบอร์รี่เขาไม่เก็บมันแห้งเนาะนกก็คือไม่กินเฮ้ นกไม่เห็นได้ยินเสียงนกช่องนี่ไม่ได้ยินเสียงเลยตอนเช้าฉันชอบเปิดหน้าต่างมาฟังเสียงนกเนาะแต่ไม่เห็นไม่ได้ยินเลยนกบินก็ไม่เห็นแต่ก่อนนกเต็มในสวนบินเต็ม เนาะโอ้ราสเบอร์รี่เขาด้วย ทำไมเขาไม่กินเฮ้ เต็มเลยปล่อยให้แห้งทิ้งให้ผึ้งกิน ผึ้งก็กิน นิดเดียวองุ่นก็งาม องุ่น ดกดก ไหนโอ้บ้านฉันเห็นแต่หน้าต่างนี่ นี่ จะไปบ้านเพื่อนเอาถั่วงอกให้เขาครึ่งถุงเพราะว่าลูกเอามาแบ่งกันคนละครึ่งฉันกินไปหมดดอก หลาย ไป เดินขึ้นโนนมาได้นี่เนาะ บ้านอยู่นู่นใช่ไหม เดินมานู่น แล้วก็เลี้ยวมาแล้วก็ตรงมานี่ จริงๆมันไปฝั่งทางฝั่งนู่นก็ได้เนาะแต่ว่าอันไหนก็ไปโน่นก็เลยมาทางนี้ ไป ไปแหละ ลูกไอ้นี่เขาก็สวยเนาะ ลูกกุหลาบ <laughs> สวย ไปดื่มไวน์บ้านเพื่อนมาจ้ะ ไปตอน 5 โมง ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าๆ กำลังจะมืด ไม่น่ากลัวหรอก มีคนเดินอยู่นะ <laughs> เพราะว่าห้างทั้งแถวนู้นมันยังเปิดอยู่เนาะ แล้วก็เดินกลับตรงนี้จ้ะ เดินประมาณ 15 นาทีถึงบ้าน อากาศดีดี เย็นสบาย เพื่อนให้ของมาด้วยเต็มถุง